สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 คณะการสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เสนอรายการ ตราชูคู่ชาวบ้าน
สวัสดีค่ะ และดิฉันก็ขอสวัสดีปีใหม่คุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการตราชูคู่ชาวบ้านนะคะ ซึ่งรายการของเราจะนำสาระน่ารู้ทางกฎหมาย มานำเสนอให้คุณผู้ฟังได้รับฟังอยู่เสมอๆค่ะ ในทุกวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ ไม่ว่าจะเป็นประเด็นทางสังคมที่เกี่ยวกับกฎหมาย หรือในกรณีที่กฎหมายใหม่ต่างๆ มีการบังคับใช้ ทางรายการเราจะยกประเด็นเหล่านั้นมาเสนอแก่คุณผู้ฟังนั่นเองค่ะ รายการเรานั้นจะทำขึ้นโดยคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ โดยวันนี้นะคะ จะมีดิฉันสิรินทิพย์วงใจ และคุณพรรณิกาทองสวัสดิ์ เป็นผู้มานำเสนอสาระให้คุณผู้ฟังค่ะ
สวัสดีปีใหม่คุณสิรินทิพย์และคุณผู้ฟังทุกท่านเช่นกันนะคะ เมื่อวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
1 มกราคมที่ผ่านมาก็เป็นวันเริ่มต้นปีใหม่นะคะ ซึ่งทางรายการของเราก็ขออวยพรให้ทุกคนเจอแต่สิ่งดีๆ และขอให้โชคดีในปีไก่นี้นะคะ และที่ผ่านมาก็จะเห็นได้ว่าเป็นช่วงที่ทุกคนเดินทางกลับต่างจังหวัด หรือเดินทางไปเที่ยวค่ะ ทางรายการของเราก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ คุณพรรณิกาและคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
ในช่วงนี้ดิฉันเห็นข่าวอุบัติเหตุและจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมากเลยล่ะค่ะ
ค่ะ
ยังไงก็ขับรถระมัดระวังกันด้วยนะคะ และอย่าลืมปฏิบัติตามกฎหมายจราจรกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะคะ
ถูกต้องค่ะ เมื่อเกิดอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นมากขนาดนี้นะคะ วันนี้ทางรายการของเราก็ขอนำเสนอประเด็นกฎหมายเรื่องเมื่อรถทำประกันภัยเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องทำอย่างไรกันบ้างนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้ทราบถึงข้อควรปฏิบัติและสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายและค่าสินไหมทดแทนว่าเราจะเรียกร้องจากใครอย่างไรนั่นเองค่ะ
ค่ะ คุณพรรณิกาและคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
เรามาเริ่มกันที่เหตุการณ์สมมุติดีกว่านะคะ
ค่ะ
คือหากเราขับรถไปชนผู้อื่นก่อน เราต้องแจ้งให้ทราบก่อนว่ารถของเรามีประกันหรือไม่ เพื่อให้บริษัทประกันได้มาเจรจาเรื่องค่าเสียหายและจ่ายค่าเสียหายนั้นแทนเราเจ้าของรถนะคะ
อืม ค่ะ
และหากบริษัทประกันยินดีรับผิดชอบค่าเสียหายทุกอย่างแล้วก็ตาม เราก็อาจยังมีความผิดฐานประมาทตามกฎหมายอาญา
อืม
หรืออาจไม่มีความผิดหากพิสูจน์ได้ว่าอุบัติเหตุเกิดจากเหตุสุดวิสัย ซึ่งอุบัติเหตุเป็นขั้นตอนที่ต้องพิสูจน์กันต่อไปค่ะ
ใช่แล้วค่ะ คุณผู้ฟังคะ กฎหมายยังกำหนดให้บริษัทประกันภัยต้องรับผิดชดใช้ค่าเสียหาย ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ พ.ศ.
2535 และกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยประกันภัยอีกด้วยล่ะค่ะ ซึ่งถ้าเป็นกรณีที่เราผิดเต็มประตูก็อย่าหนีนะคะ เพราะหากหนีเราอาจจะโดนข้อหาเพิ่มขึ้นค่ะ
ค่ะ
และคุณผู้ฟังคุณสิรินทิพย์คะเคยสงสัยบ้างไหมคะ ว่าหากเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เราจะต้องทำอย่างไรบ้าง ยังไงเรามาฟังคำตอบจากคุณสิรินทิพย์กันค่ะ
ค่ะ และข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
สิ่งแรกที่เราต้องทำคือ อย่าเคลื่อนย้ายรถจนกว่าตำรวจจะมาทำเครื่องหมายและให้ย้าย และหากตำรวจไม่มาให้ติดต่อตำรวจในท้องที่
อืม
หากไม่มีตำรวจในบริเวณนั้นก็ให้โทรหาบริษัทประกันภัยของเรา
ค่ะ
เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง และหากเกิดขึ้นในต่างจังหวัดนะคะ หรือบนถนนหลวง เราสามารถติดต่อตำรวจทางหลวงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 1586 หลังจากนั้นจึงโทรหาบริษัทประกันของเราทันทีค่ะ
ค่ะ
เพราะถ้าแจ้งช้าประกันจะไม่รับผิดชอบเพราะผิดเงื่อนไขตามกรมธรรม์เพื่อให้มาเจรจาต่อรองค่าเสียหายกับคู่กรณีของเราแทนเรานั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ในกรณีเราเป็นฝ่ายถูก เราอย่าลืมจดเลขทะเบียน ชื่อ ที่อยู่ของคู่กรณีที่ทำผิด และให้ผู้กระทำผิดลงนามในเอกสารที่เตรียม โดยบริษัทของเรานะคะ และจดรายละเอียดในใบขับขี่ของผู้กระทำผิด
ค่ะ
ถ่ายภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหวของความเสียหายโดยละเอียด หาพยานบุคคลที่อยู่ในที่เกิดเหตุ ขอทราบชื่อ ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อของพยานที่อยู่ในที่เกิดเหตุ รวบรวมไว้เพื่อขอความช่วยเหลือให้เป็นพยานในชั้นพนักงานสอบสวน หรือชั้นศาลต่อไปค่ะ
ค่ะ ส่วนในกรณีที่เราเป็นฝ่ายผิดขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย หรือได้รับบาดเจ็บ หรือทำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ค่ะ
ควรจะมอบตัวยอมรับความผิด ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้กับผู้เสียหาย เช่น ค่าซ่อมรถ ค่ารักษาพยาบาล ค่าทำขวัญ เป็นต้น เพราะจะทำให้ศาลเห็นใจลดโทษให้ ไม่ถึงขั้นติดคุกติดตารางนะคะ
ค่ะ ส่วนใครที่หลบหนีไปหลังกระทำความผิดนะคะ เช่น ขับรถยนต์ชนคนแล้วก็ไม่ได้ให้ความช่วยเหลือ ก็ควรเปลี่ยนใจหันกลับมามอบตัวและยอมรับความจริง เยียวยาผู้เสียหาย ศาลอาจจะรอการลงโทษไม่ถึงขั้นจำคุกนะคะ และให้รีบโทรหาบริษัทประกันของเราทันทีเช่นกันค่ะ อย่าลงนามในเอกสารก่อนที่บริษัทประกันของเราจะมาถึงที่เกิดเหตุเด็ดขาดนะคะ เพราะอาจจะทำให้เราเสียเปรียบได้นั่นเองค่ะ
ค่ะ และในกรณีที่บาดเจ็บหรือเสียชีวิตนั้น ถ้าฝ่ายที่ได้รับบาดเจ็บยังมีสติและยังไม่มีการเรียกรถพยาบาล
ค่ะ
คุณผู้ฟังสามารถพาผู้ได้รับบาดเจ็บไปส่งโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดได้เลยนะคะ
ค่ะ
แต่ถ้าไม่มีสติควรโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ 1669 โดยด่วน และให้ติดต่อบริษัทประกันทันทีเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของผู้ได้รับบาดเจ็บนั่นเองแหละค่ะ
ค่ะ คุณสิรินทิพย์และคุณผู้ฟังคะ ข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุที่อธิบายมานี้ก็ไม่ได้ยากเลยนะคะ และเป็นขั้นตอนง่ายๆที่ควรปฏิบัติตามมากค่ะ และหากเป็นกรณีที่ยานพาหนะถูกยึดเอาไว้ก่อน โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐที่รับผิดชอบ เราต้องอย่าลืมให้ตำรวจที่รับผิดชอบจดรายการทรัพย์สินทั้งหมดที่มีอยู่ในรถของเราเอาไว้ในรายงานนะคะ
ค่ะ
เพราะหากไม่จดและทรัพย์สินสูญหาย เดี๋ยวจะไม่มีใครรับผิดชอบเอาได้ค่ะ คุณสิรินทิพย์ค่ะ
อ๋อ อย่างนี้นี่เองนะคะคุณพนิกา
ค่ะ
แล้วถ้าหากเราเป็นฝ่ายถูกและได้รับความเสียหาย เรามีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายอย่างไรได้บ้างคะ
ค่ะ คืออย่างนี้นะคะ คุณสิรินทิพย์ คุณผู้ฟัง ก่อนอื่นเราต้องทราบก่อนค่ะว่าค่าเสียหายกรณีเกิดอุบัติเหตุนี้แบ่งเป็น2ส่วนนะคะ ส่วนที่1ค่ะ คือเรียกตามพระราชบัญญัติคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ ซึ่งเป็นประกันภัยภาคบังคับที่รถทุกคันต้องทำประกัน ดังนั้นบริษัทประกันภัยฝ่ายผิด หรือกองทุนทดแทนจะรับผิดชอบจ่ายค่าทดแทนในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นก่อน ตามอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ โดยไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าฝ่ายใดถูกหรือผิด เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของผู้ประสบภัยจากรถนั่นเองค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ และในส่วนที่2นะคะ คุณสิรินทิพย์คะ คือการเรียกตามประกันภัยภาคสมัครใจที่เจ้าของรถซื้อเพิ่มเติมเองต่างหาก ได้แก่ประกันภัยชั้นที่1 2 3 โดยสามารถเรียกร้องจากบริษัทประกันภัยตามที่ระบุในกรมธรรม์ประกันภัยค่ะ โดยบริษัทประกันภัยจะจ่ายค่าเสียหาย หรือที่เรียกกันว่าค่าสินไหมทดแทนไม่เกินวงเงินที่ได้ทำประกันภัยนั่นเองค่ะ
ค่ะคุณพนิกาคะ
ค่ะ
ถ้าค่าเสียหายเกินวงเงินที่เอาประกันกันไว้ล่ะคะเรามีสิทธิ์เรียกร้องยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ ถ้าผู้เสียหายต้องการค่าเสียหายมากกว่าวงเงินที่เอาประกันไว้นะคะ จะต้องดำเนินการเรียกร้องกับผู้ทำละเมิดหรือก่อความเสียหาย หากปฏิเสธไม่ยอมชดใช้ ก็สามารถฟ้องร้องได้ตามกฎหมายค่ะ ถ้าในกรณีละเมิดนะคะ ก็ต้องฟ้องร้องภายใน1ปี นับแต่วันที่ผู้เสียหายรู้ถึงการกระทำละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน หรือเมื่อพ้น10ปีนับแต่วันทำละเมิดค่ะ แล้วถ้าเป็นในกรณีที่ผู้อื่นยืมรถไปขับ แต่ผู้อื่นนั้นขับรถไปเกิดอุบัติเหตุ คุณสิรินทิพย์ว่าเราจะสามารถเรียกร้องจากบริษัทประกันได้หรือเปล่าคะ
ค่ะดิฉันคิดว่าคุณผู้ฟังก็อาจจะสงสัยข้อนี้เหมือนกันนะคะว่าเอ๊ะอย่างนี้เมื่อเกิดอุบัติเหตุขึ้นเราเจ้าของรถต้องจ่ายเองหรือไม่อย่างไรกันนะเนี่ย
ค่ะ ค่ะ แต่ตอนนี้นะคะเราได้พูดถึงข้อปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุไปแล้วนะคะ สำหรับประเด็นเมื่อผู้อื่นยืมรถไปขับ แต่ผู้อื่นนั้นขับรถไปเกิดอุบัติเหตุ เราจะสามารถเรียกร้องจากบริษัทประกันได้หรือไม่ เรามารับฟังช่วงถัดไปกันดีกว่าค่ะ ตอนนี้ไปพักฟังเพลงเพราะๆกันแล้วกลับมาพบกันในช่วง
สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังทุกท่าน กลับมาพบกับช่วงที่2ของรายการตราชูคู่ชาวบ้าน คณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รายการที่จะนำเรื่องราวที่น่าสนใจของกฎหมายมาเล่าสู่กันฟัง ทุกๆวันเสาร์เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณค่ะ กับดิฉันสิรินทิพย์วงใจ และคุณพรรณิกาทองสวัสดิ์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งในช่วงต้นรายการนะคะ เราก็ได้อธิบายเรื่องข้อปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาพูดถึงในกรณีที่ผู้อื่นยืมรถไปขับ แต่ว่าดันเอาไปเกิดอุบัติเหตุกันดีกว่าค่ะ ซึ่งเป็นกรณีที่เจ้าของรถไม่ได้ไปกับรถที่เกิดอุบัติเหตุนะคะ อย่างเช่น ในกรณีที่บุคคลอื่น เพื่อนเราลูกหลานเรายืมไปและเอาไปเกิดอุบัติเหตุ ไปกระทำความเสียหายต่อผู้อื่น เจ้าของรถไม่ใช่ผู้ครอบครองหรือผู้ควบคุมรถในขณะเกิดเหตุ อันนี้นะคะ เจ้าของรถก็ไม่ต้องร่วมรับผิดกับคนขับรถค่ะ
แต่ถ้าผู้ที่ขับรถเป็นลูกจ้าง หรือตัวแทนที่เจ้าของรถได้ใช้ไปในทางการงานที่จ้าง
ค่ะ
หรือใช้ในฐานะตัวแทนที่เจ้าของรถได้มอบอำนาจให้ทำแทนนะคะ เจ้าของรถก็ต้องร่วมรับผิดกับคนขับ แต่ถ้าเจ้าของรถโดยสารหรือนั่งไปด้วย ถ้าไม่ได้หลับหรือเมาจนไม่รู้เรื่องในรถ
ค่ะ
เจ้าของรถถึงแม้ไม่ได้ขับรถหรือมีคนอื่นขับรถ ก็ถือว่าเป็นผู้ครอบครองรถยนต์ หรือเจ้าของรถขับรถเองต้องรับผิดฐานละเมิดเช่นกันนะคะ
ค่ะ ส่วนคำว่าละเมิดนะคะ หลายคนอาจจะงงว่าหมายถึงอะไรค่ะ ซึ่งละเมิดในที่นี้นะคะ ก็หมายความว่าเหตุที่ไปทำความเสียหายให้ผู้อื่นนั่นเองค่ะ แต่ถ้าเจ้าของรถเมาหนักจนหลับไม่รู้เรื่องในรถ และคนขับรถขับรถไปชนบุคคลอื่นได้รับความเสียหาย อันนี้เจ้าของรถไม่ต้องรับผิดนะคะ เพราะถือว่าไม่ได้เป็นผู้ครอบครองรถขณะเกิดเหตุละเมิดนั่นเองค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังและนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะ
ค่ะ
เราสามารถเรียกร้องให้บริษัทประกันภัยที่เราได้ทำประกันไว้นั้นใช้ค่าเสียหายต่างๆให้แก่เราได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
หากเราเป็นเจ้าของรถที่ยินยอมให้ผู้อื่นใช้รถของเรานะคะ แต่เราก็เรียกร้องได้เท่าที่ไม่เกินวงเงินที่เราได้ทำสัญญาไว้กับทางบริษัทประกันตั้งแต่แรกนั่นเองค่ะ
ค่ะ
และหากบริษัทประกันภัยไม่จ่ายเงินให้เรา เราก็สามารถฟ้องคดีภายในกำหนด 2 ปีนับแต่วันที่เกิดอุบัติเหตุได้ด้วยนะคะ
ค่ะคุณผู้ฟังและคุณสิรินทิพย์คะจริงๆกฎหมายที่เกี่ยวกับอุบัติเหตุพวกประกันภัยรถยนต์อะไรแบบนี้ก็เรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วล่ะค่ะคุณพรรณิกาและคุณผู้ฟังคะ
ค่ะ
ยังไงดิฉันขอแถมให้อีกเรื่องนึงนะคะ
ค่ะ
คือกรณีที่เมื่อคนขับเป็นฝ่ายผิด คนขับรถบรรทุกหรือรถโดยสารหรือรถยนต์จะอ้างว่าเบรกแตกรถเสียยางรั่ว
อืม
โดยอ้างว่าเป็นเหตุสุดวิสัยนั้นก็ไม่ได้นะคะ
ค่ะ
เพราะคนขับรถมีหน้าที่ต้องตรวจสอบหรือรักษา เปลี่ยนอุปกรณ์ แก้ไขเครื่องจักรกลหรือรถนั่นเองค่ะ โดยให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานมั่นคง แข็งแรงและปลอดภัย จึงถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อต้องรับผิดหากไปก่อความเสียหายให้กับบุคคลอื่น โดยต้องใช้เงินค่าเสียหายนั่นเองแหละค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะในวันนี้ค่ะรายการของเราก็ได้นำเสนอเรื่องเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องทำอย่างไรบ้างในเรื่องข้อควรปฏิบัติเมื่อเกิดอุบัติเหตุและหากให้คนอื่นยืมรถเราไปขับเนี่ยจะเรียกจากบริษัทประกันภัยได้นะคะหากเราเป็นคนยินยอมให้เขาใช้รถและเจ้าของรถไม่ต้องรับผิดด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่เจ้าของรถนะคะอาจจะต้องรับผิดชอบไปด้วยหากนั่งในรถไปด้วยยกเว้นกรณีหลับไม่รู้เรื่องก็ไม่ต้องร่วมรับผิดกับคนที่ยืมเป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะเมื่อเวลาที่คุณผู้ฟังจะออกจากบ้านก็ขอให้ระมัดระวังภัยที่มาโดยไม่รู้ตัวให้ดีหรือที่เรียกว่าอุบัติเหตุนั่นเองค่ะเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาเสียเงินเสียทองนะคะและในสัปดาห์ต่อๆไปค่ะเราก็จะมานำเสนอประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจกันอีกนะคะ
ค่ะสำหรับสาระทางกฎหมายที่ได้นำเสนอในส่วนของวันนี้ก็ได้จบลงแล้วนะคะ
ค่ะ
วันนี้รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้ว ขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการของเรา และขอบพระคุณอาจารย์สารินีผู้รุ่งเรืองผล อาจารย์ที่ปรึกษาโครงการตาชูคู่ชาวบ้าน
ค่ะ
และอาจารย์สุธาสินีสุภา อาจารย์ผู้ตรวจบทรายการประจำสัปดาห์นี้ค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลย ขอขอบคุณคณะนิติศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 และคณะการสื่อสารมวลชน มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่สนับสนุนรายการตราชูคู่ชาวบ้านของเรามาโดยตลอดนะคะ
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการตราชูคู่ชาวบ้านได้ทุกวันเสาร์ค่ะ เวลาทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มโดยประมาณ ทางสถานีวิทยุเสียงสื่อสารมวลชน FM 100 หรือหากคุณผู้ฟังมีปัญหาเกี่ยวกับกฎหมาย หรืออยากจะติชมรายการของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ 239 ถนนห้วยแก้ว ตำบลสุเทพ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ 50200 หรือทางโทรศัพท์ก็ได้นะคะที่ 053-942909 หรือทาง Facebook ของเราค่ะที่เพจตราชูคู่ชาวบ้านก็ได้ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ และในวันเสาร์หน้ากลับมาพบกันใหม่กับรายการตราชูคู่ชาวบ้าน คุณผู้ฟังก็อย่าลืมหมุนคลื่นวิทยุมาฟังสาระน่ารู้ดีๆ ทางกฎหมายกันอีกนะคะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ